ชีวิตผกผันของเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์ ไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ฟังครับ เจ้าฟ้าพระองค์หนึ่งซึ่งมีความรู้ความสามารถและเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์เนี่ยจะมีชีวิตผกผันได้อย่างพระองค์ท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองนะครับจะเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันเป็นประจำนะครับทาง Facebook Fanpage คนติดเล่า YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast แล้วก็ TikTok คนติดเล่าด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนหน้า YouTube นะครับ แล้วก็ใครยังไม่ได้ติดตามผมก็รบกวนลองไปกดติดตามใน TikTok ด้วยนะครับ ก็น่าแปลกใจนะครับคุณผู้ฟังครับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินหลายพระองค์ทีเดียวนะครับที่มีพระชนชีพจะเรียกว่าเป็นพระชนชีพในฝันเรียกว่าชีวิตการเป็นเจ้าฟ้าเนี่ยก็คงเป็นชีวิตที่ดูไม่น่าจะลำบากอะไรนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วหลายๆตอนที่ผมนำพระราชประวัติเจ้านายมาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับว่าหลายๆพระองค์นั้นมีชีวิตที่น่าสนใจยิ่งกว่าละครซะอีกนะครับเจ้าฟ้าบริพัตรก็เหมือนกันครับพระองค์ท่านก็มีชีวิตที่น่าสนใจทีเดียวนะครับหลายคนรู้จักพระองค์ท่านแล้วนะครับหลายคนรู้จักวังบางขุนพรหมซึ่งปัจจุบันนี้เป็นธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับพระองค์ท่านก็มีชีวิตที่น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ ผมกำลังหมายถึงสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตครับพระองค์เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่36นะครับในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมานมารสีพระอัครราชเทวีครับ ซึ่งทรงมีพระนามลำลองว่าทูลกระหม่อมชายหรือว่าทูลกระหม่อมบริพัตรนั่นแหละครับทรงได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าต่างกรมนะครับเมื่อวันที่15มกราคม2434นะครับ มีพระนามตามจารึกว่าสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์กรมขุนมไหสุริยะสงขลาครับ ทรงศึกษาชั้นต้นที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบนะครับแล้วก็ ไปศึกษาต่อที่อังกฤษแล้วก็สำเร็จการศึกษาจาก วิทยาลัยเสนาธิการที่ประเทศเยอรมนีนะครับแล้วก็เสด็จกลับมารับราชการช่วยพระราชบิดานะครับครั้งนั้นเองที่พระราชบิดาทรงพระราชดำริว่าพระนามกรมเดิมเนี่ยไม่สมพระเกียรติครับจึงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนพระนามกรมนะครับเป็นกรมขุนนครสวรรค์วรพินิตตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายน 2444 ครับ แล้วก็พระองค์ก็ประทับที่วังบางขุนพรหมนะครับซึ่งเป็นวังที่มีความใหญ่โตโออาเป็นที่สุดแหละครับประกอบกับทรงมีตำแหน่งหน้าที่สำคัญสำคัญมากมายทีเดียวนะครับจึงได้รับการกล่าวขานอีกฉายาหนึ่งจากคนทั่วไปว่าจอมพลบางขุนพรหมครับหรือเจ้าฟ้าวังบางขุนพรหมนะครับที่สำคัญก็ทรงเป็นต้นราชสกุลบริพัตรครับ ทรงได้รับการแต่งตั้งในหน้าที่ต่างๆมากมายทีเดียวนะครับเช่นได้รับโปรดเกล้าให้เป็นราชองครักษ์พิเศษนะครับแล้วก็ต่อมาก็ได้โปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการกรมทหารเรือนะครับและก็ทรงสาบานตนและรับพระราชทานตราตั้งเป็นองคมนตรีด้วยครับ เจ้าฟ้าบริพัตรเนี่ยทรงเป็นพระราชโอรสองค์สำคัญนะครับที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงคาดหวังให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศในอนาคตเลยนะครับ โดยสยามในขณะนั้นเนี่ยต้องเผชิญกับปัญหาการล่าอาณานิคมของจักรวรรดิตะวันตกครับ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงทราบดีนะครับว่าสยามเนี่ยกำลังตกอยู่ในภาวะอันตรายครับ จึงทรงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้สยามเนี่ยต้องตกเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติครับนอกจากนั้นพระองค์ก็ยังทรงทราบถึงปัญหาสภาพบ้านเมืองหลายด้านในยังไม่ทัดเทียมนานาอารยประเทศนะครับซึ่งอาจจะทำให้สยามเนี่ยต้องตกอยู่ในภาวะเสียเปรียบต่างชาติครับ นั่นทำให้หนึ่งในนโยบายที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าทรงใช้ในการพัฒนาสยามให้เจริญทัดเทียมอารยประเทศก็คือการส่งพระราชโอรสไปศึกษาที่ต่างประเทศครับเพื่อนำวิทยาการในด้านต่างๆเนี่ยกลับมาพัฒนาสยามให้เจริญรุ่งเรืองและก็มั่นคงยิ่งขึ้นนะครับและพระราชโอรสที่ทรงส่งไปนั้นก็มีกรมพระนครสวรรค์วรพินิตรวมอยู่ด้วยครับ ทรงได้ไปศึกษาวิชาการทหารบกในประเทศเยอรมนีครับและก็ทรงเป็นพระราชโอรสที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงภาคภูมิพระทัยนะครับเพราะว่าทรงเรียนเก่งครับ ครั้งทรงศึกษาวิชาทหารบกในประเทศเยอรมนีเนี่ยทรงเป็นที่สรรเสริญของครูบาอาจารย์นะครับโดยเฉพาะพระเจ้าไกเซอร์วิลเฮมเนี่ยจักรพรรดิของเยอรมันถึงกับมีพระราชหัตถเลขาชมเชยความสามารถของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตเนี่ยครับ เป็นเหตุให้สมเด็จพระบรมราชชนกเนี่ยทรงทั้งภาคภูมิพระทัยและก็มั่นพระทัยในพระราชโอรสพระองค์นี้มากเลยนะครับปรากฏในพระราชหัตถเลขาหลายฉบับเลยครับ เช่นที่ทรงมีถึงสมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมานมรสีพระชนนีในพระราชโอรสเนี่ยนะครับก็คือแม่ของเจ้าฟ้าบริพัตรนะครับบอกว่าเกือบรับประกันได้ว่าลูกเราคนนี้ไม่เสียคนเลยเป็นอันขาด หลักแหลมมั่นคงมากควรจะดีใจได้เป็นแท้ และในฉบับที่ทรงเขียนถึงพระราชโอรสเนี่ยก็บอกว่า เมื่อดิ้นไปไม่ไหวก็มีความหวังใจอยู่ในลูกว่าจะมาช่วยแบกหามความลำบากของพ่อเมื่อเวลาแก่ และโทรมลงพอให้เป็นที่เบาใจบ้าง และก็ไม่ได้ทรงผิดหวังนะครับเพราะว่าเมื่อพระราชโอรสพระองค์นี้เนี่ยทรงสำเร็จการศึกษาเสด็จกลับมารับราชการสนองพระเดชพระคุณใต้เบื้องพระยุคลบาทเนี่ยก็ทรงสามารถแก้ปัญหาลุล่วงเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยมากทีเดียวนะครับ กรมพระนครสวรรค์วรพินิตเนี่ยทรงมีพระวิริยะอุตสาหะในการศึกษาครับเรียกว่าท่านมีจุดเด่นในเรื่องการเรียนจริงๆครับเมื่อเสด็จกลับมาสยามก็ทรงเข้ารับราชการทหารนะครับทั้งในกองทัพบกและกองทัพเรือครับและก็ทรงประกอบพระกรณียกิจอันเป็นคุณประโยชน์แก่วงการทหารนะครับทั้งทหารบกและทหารเรือจนได้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารเรือในที่สุดแหละครับ เรื่องที่รัชกาลที่ 5 ท่านทรงถูกใจลูกชายคนนี้มากพอพระราชฤทัยในทุกๆเรื่องเลยนะครับจนถึงกับออกพระโอษฐ์นะครับเรียกพระราชโอรสพระองค์นี้ว่าทรงเป็นหัวใจของพ่อท่านรักของท่านจริงๆครับ อย่างไรก็ดีครับถึงแม้กรมพระนครสวรรค์วรพินิตเนี่ยจะทรงศึกษาและปฏิบัติหน้าที่ทางการทหารได้อย่างดีเยี่ยมนะครับจนสามารถปฏิรูปกองทัพเรือให้มีความทันสมัยแต่เรื่องที่เราไม่ค่อยทราบกันคือปรากฏข้อมูลอีกด้านในภายหลังนะครับว่าการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเนี่ยทรงทำตามพระบรมราโชบายในสมเด็จพระบรมราชชนกคือตามใจพ่อครับ ส่วนพระประสงค์ของพระองค์เองเนี่ยสิ่งที่พอพระทัยก็คือทรงอยากเรียนดนตรีครับเจ้าฟ้าบริพัตรเนี่ยทรงมีความฝักใฝ่และก็หลงไหลในการดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่วัยเยาว์เลยครับ มีข้อเขียนของพระยาภูมิเสวินนะครับบอกเอาไว้อย่างนี้ครับว่าเจ้านายที่ทรงคุณวุฒิและเก่งในซอสามสายไม่ใช่ใครอื่นคือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตนี้เอง พระองค์ทรงเล่าเรียนวิชาซอสามสายนี้พร้อมกับข้าพเจ้าจากเจ้าเทพสุกัญญา พระองค์ทรงมีฝีพระหัตถ์ในการเล่นซอสามสายจัดว่าเป็นดีเยี่ยมทรงบรรเลงได้อย่างถูกต้องหาตัวจับได้ยากทีเดียวและก็ไม่ใช่แค่ดนตรีไทยเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเมื่อครั้งเสด็จไปศึกษาวิทยาการสมัยใหม่ในยุโรปทรงมีพระชันษา 13 ปีครับทรงศึกษาวิชาการทหารอย่างหนักทั้งในภาคทฤษฎีและปฏิบัตินะครับ ยามใดที่ทรงมีเวลาว่างก็จะทรงเรียนดนตรีเป็นการผ่อนคลายความเคร่งเครียดนะครับจนสามารถอ่านและก็เขียนโน้ตสากลได้ครับถึงทรงพระนิพนธ์เพลงสากลได้ทีเดียวนะครับ เมื่อเสด็จกลับมารับราชการในกองทัพบกและก็กองทัพเรือเนี่ยแม้จะทรงยุ่งอยู่กับงานราชการที่หนักหน่วงนะครับแต่ยามใดที่ทรงมีโอกาสพักผ่อนก็จะทรงมีความสุขกับการทรงดนตรีครับอีกทั้งยังมีการรวบรวมนักดนตรีฝีมือดีและก็ก่อตั้งเป็นวงพิณพาทย์วังบางขุนพรหมขึ้นมาครับ ผู้คนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงวังเนี่ยล้วนกล่าวขานกันว่าเสียงดนตรีในวังที่ดังแว่วมาในยามค่ำคืนเนี่ยไพเราะยิ่งนะครับ ผลัดแผ่นดินมาถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ก็ทรงได้รับความไว้วางพระราชฤทัยให้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจสำคัญแทนพระองค์มากมายนะครับทั้งงานบ้านงานเมืองและก็งานส่วนพระองค์ครับช่วยรัชกาลที่ 6 ได้มากทีเดียวสำหรับงานบริหารบ้านเมืองก็โปรดให้กลับมาปฏิบัติงานในตำแหน่งเสนาธิการทหารบกแทนจอมพลสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถนะครับซึ่งเสด็จที่วงคตกระทันหันครับในตำแหน่งนี้ทรงใช้ทั้งประสบการณ์และก็ความรู้ที่ทรงศึกษามาโดยตรงครับปฏิบัติพระภารกิจต่างๆกว้างขวางยาวนานทีเดียวนะครับพัฒนากองทัพบกให้เจริญตามแนวทางของอารยประเทศในทุกด้านเลยครับเพื่อให้ทันกับเหตุการณ์และก็วิทยาการสมัยใหม่ครับ และก็นอกจากงานด้านการทหารก็ยังทรงปฏิบัติพระภารกิจด้านพลเรือนด้วยนะครับ เช่นทรงดำรงตำแหน่งอุปนายกกาชาดและได้รับความไว้วางพระราชฤทัยให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาราชการทั่วไปของพระมหากษัตริย์ครับ และก็ยังโปรดให้ปฏิบัติพระราชภารกิจสำคัญแทนพระองค์ เช่นการต้อนรับพระราชอาคันตุกะคนสำคัญของบ้านเมืองนะครับ จนทรงเป็นที่ยอมรับของบรรดาทูตานุทูตของประเทศต่างๆทำให้ทรงเป็นที่เคารพยกย่องในหมู่ทหาร หมู่พระบรมวงศานุวงศ์และก็หมู่ชาวต่างชาติครับ อีกทั้งทรงบริบูรณ์ไปด้วยอำนาจราชศักดิ์เพราะทรงอยู่ในฐานะรัชทายาทพระองค์หนึ่งเลยนะครับ ซึ่งความดีงามดังกล่าวเนี่ยเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติก็จริงนะครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งกลับเป็นผลร้ายต่อตัวพระองค์เองนะครับ เพราะว่าทำให้เกิดการเพ่งเล็งครับ และก็เกิดเป็นข่าวเล่าลือว่าบารมีของพระองค์เนี่ยน่าจะถึงการเป็นพระมหากษัตริย์ต่อจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ แม้จะมิได้ทรงอยู่ในฐานะรัชทายาทลำดับต้นๆนะครับ แต่เพราะทรงมีอำนาจราชศักดิ์พระบารมี พระปรีชาสามารถตลอดจนประสบการณ์ในการบริหารประเทศอย่างกว้างขวางเนี่ยในขณะที่องค์รัชทายาทตามพระราชประเพณีณขณะนั้นเนี่ยเหลือเพียงสมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา ซึ่งยังมีพระชนมายุน้อยนะครับ และก็มีประสบการณ์ด้านการบริหารประเทศยังไม่เพียงพอละครับ ก็เป็นสาเหตุให้เกิดข่าวลือว่าจะทรงคิดขบฏชิงราชสมบัติครับ แม้จะทรงเสียพระทัยกับข่าวลือนี้ แต่ก็ยังทรงมุ่งมั่นที่จะทำประโยชน์แก่ประเทศชาติต่อไปล่ะครับ จนสิ้นแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยสมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาก็เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นรัชกาลที่ 7 ครับ จึงทรงถือเป็นโอกาสในอันที่จะกราบบังคมทูลปรับความเข้าพระทัยนะครับ ถวายความจริงในพระทัยให้ทรงทราบ ถึงความจงรักภักดี และก็ทรงลงท้ายคำกราบบังคมทูลรัชกาลที่ 7 นะครับว่าขอพระราชทานเลิกคิดว่าข้าพเจ้าจะขบฏเสียที เพราะได้รับหน้าที่นี้มา 15 ปีแล้ว เบื่อเต็มที <laughs> แต่เหตุการณ์ที่สำคัญในพระชนชีพของเจ้าฟ้าบริพัตรก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปี 2475 ครับคุณผู้ฟังครับ ผมอ้างอิงจากข้อมูลของคุณเสมียนอารีนะครับ ซึ่งเผยแพร่ในศิลปวัฒนธรรมนะครับ เมื่อ 18 มกราคมเมื่อต้นปีนี้นะครับ เรื่องของการย้อนเหตุที่บุกจับเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์เมื่อ 2475 ครับ นั่นเป็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งไม่ใช่แต่ในพระชนชีพของพระองค์นะครับ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติของสยามเลยทีเดียวนะครับ ก็คือการอภิวัตสยามเมื่อ 2475 ครับ จริงๆ คณะราษฎรได้วางแผนมาตั้งแต่ 2467 แล้วนะครับซึ่งมีความต้องการจะเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญครับ คณะราษฎรได้มอบหมายให้พันเอกพระยาทรงสุรเดชเป็นผู้วางแผนการที่จะยึดอำนาจโดยพลันนะครับมีแผนการหนึ่งที่สำคัญก็คือการจับพระบรมวงศานุวงศ์เป็นตัวประกันครับ แต่แผนการนี้ก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดหรอกครับก่อนถึงวันเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยฝ่ายรัฐบาลเนี่ยทราบถึงความเคลื่อนไหวของคณะราษฎรนะครับ โดยพลตำรวจโทพระยาอธิกรประกาศอธิบดีกรมตำรวจขณะนั้นเนี่ยพร้อมด้วยกองกำลังตำรวจจำนวนหนึ่งเนี่ยมาขอเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิจครับที่วังบางขุนพรหมเพื่อกราบทูลให้ทรงทราบเรื่องครับ พระยาอธิกรประกาศเนี่ยถวายบัญชีรายชื่อผู้สมคบคิดเป็นกบฏต่อบ้านเมืองนะครับ แต่สมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ในฐานะประธานอภิรัฐมนตรีสภาและก็เสนาบดีกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมิทรงเชื่อรายงานของอธิบดีกรมตำรวจครับโดยทรงเห็นว่าบุคคลเหล่านี้ไม่น่าจะมีศักยภาพเพียงพอที่จะกระทำการใดๆได้ครับเนื่องจากทรงคุ้นเคยกับบุคคลเหล่านี้ดีครับซ้ำบางคนเนี่ยยังทรงชุบเลี้ยงและก็รู้จักมาตั้งแต่เด็กเลยด้วยซ้ำและก็ทรงทัดทานอย่างแข็งขันนะครับที่จะไม่ให้พระยาอธิกรประกาศไปจับกุมตัวคนเหล่านั้นครับด้วยเกรงว่าจะทำให้เกิดความบาดหมางแตกร้าวในหมู่ทหารนะครับแต่ว่ากระนั้นตำรวจกลุ่มดังกล่าวก็ยังคงถวายอารักขาอยู่ที่วังบางขุนพรหมจนถึงเช้าของวันที่ 24 มิถุนายน 2475 เลยนะครับ และเมื่อคณะราษฎรดำเนินการยึดอำนาจประเทศในเช้าวันนั้น หลังพระยาพหลพลพยุหเสนาเนี่ยอ่านประกาศคณะราษฎรณลานพระราชวังดุสิตแล้วแผนการสำคัญขั้นต่อไปก็คือการจับพระบรมวงศานุวงศ์เป็นตัวประกันครับ เพราะเชื่อว่าจะทำให้พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 จะทรงพวักพวงห่วงใยพระบรมวงศานุวงศ์ครับโดยเฉพาะสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์ที่ทรงเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ผู้ใหญ่ของราชวงศ์และบ้านเมืองนะครับพระยาทรงสุรเดชจึงออกคำสั่งให้พระประสาทพิทยายุทธนะครับหรือว่าวันชูถิ่นหนึ่งในสี่ทหารเสือนำกำลังทหารราว50นายครับประกอบด้วยนักเรียนนายร้อยนักเรียนนายดาบและทหารเรือบางส่วนครับพร้อมด้วยรถเกราะและรถปืนใหญ่เนี่ยมุ่งหน้าจากลานพระราชวังดุสิตสู่วังบางขุนพรหมครับอย่างไรก็ตามครับพระประสาทพิทยายุทธเนี่ยทราบดีว่าตำรวจจากสถานีตำรวจบางขุนพรหมที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากวังเนี่ยเป็นกำลังสำคัญในการถวายอารักขานะครับ หากบุกไปที่วังตรงๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความยุ่งยากได้ครับท่านจึงมุ่งไปที่สถานีตำรวจบางขุนพรหมก่อนครับพร้อมกับเชิญร้อยตำรวจโทชิดศาตราโรจน์นะครับสารวัตรประจำสถานีขึ้นรถเกราะมุ่งหน้าสู่วังบางขุนพรหมครับเมื่อขบวนมาถึงวังเนี่ยฝ่ายตำรวจที่อารักขาวังก็เปิดประตูให้เข้ามาทันทีอย่างง่ายดายครับไม่ได้รู้หรอกว่าวัตถุประสงค์ที่แท้จริงคืออะไรนะครับขณะนั้นเนี่ยพันตำรวจเอกพระยาอาสาพลนิกรตำรวจที่ถวายการอารักขาในวังเนี่ยได้ออกมาจากพระตำหนักแล้วก็ชักปืนพกยิงใส่คณะราษฎรไป3นัดครับ จากนั้นปืนกลบนรถถังก็ยิงสวนจนพระยาอาสาพลนิกรเนี่ยต้องรีบหลบหนีเข้าไปในพระตำหนักครับเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความโกลาหลวุ่นวายนะครับไม่มีใครทราบว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นนะครับไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดการปฏิวัติในช่วงแรกเนี่ยชาววังหรือแม้แต่ชาวบ้านละแวกนั้นเนี่ยคาดเดากันว่ามีคนร้ายบุกวังหมายจะมุ่งทำร้ายสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์ครับและก็ทหารที่เข้ามาที่วังเนี่ยก็เพื่อจะถวายอารักขาครับแต่เหตุที่แท้จริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าต้นเหตุก็คือทหารที่เข้ามาในวังนั่นแหละครับ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริรัตน์บุษบงนะครับซึ่งเป็นพระธิดาในสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์ทรงบันทึกเหตุการณ์ในเช้าวันนั้นเอาไว้นะครับว่า ข้าพเจ้านอนอยู่ในห้องซึ่งมองเห็นแม่น้ำถูกปลุกขึ้นเพราะเสียงปืนหลายนัด ลุกขึ้นไปที่เฉลียงเล็กหน้าห้องเห็นคนสวนสองคนที่สนามหญ้าใกล้ตำหนักจึงตะโกนถามว่าใครเข้ามายิงนกถึงที่นี่ คนสวนบอกว่าไม่ใช่ยิงนกข้าพเจ้าออกวิ่งไปทางสะพานถึงเฉลียงตำหนักใหญ่เห็นแม่ยืนอยู่ตรงช่องสุดท้ายของเฉลียงเยี่ยมดูอยู่องค์เดียวไม่มีข้าหลวงสักคน ที่ห้องข้าพเจ้าก็เหมือนกันยิ่งไม่มีใครขึ้นมาเลยเห็นคนในชุดยูนิฟอร์มทหารบ่าแดงกลุ่มใหญ่ยืนอยู่ริมสนามแม่และข้าพเจ้าดูไม่ออกว่าเป็นทหารเหล่าไหนโดยความสัตย์จริงแล้วไม่ได้รู้สึกกลัวมากมายอะไรหรือตกใจจนชาก็ไม่ทราบ เขาคะยั้นคะยอก็เลยเดินลงสะพานน้ำตามๆกันไป มีแต่สมเด็จย่า ก็มีหอกปลายปืนจ่อเดินขึ้นมาอย่างสง่าผ่าเผย ตอนนั้นเนี่ยฝ่ายเจ้านายในวังบางขุนพรหมเนี่ยรวมทั้งข้าราชบริพารและตำรวจราว100 คนครับมารวมตัวกันอยู่ที่พระตำหนัก จากนั้นพระประสาทพิทยายุทธพร้อมทหารก็จึงนำกำลังเข้าสู่พระตำหนักครับ ขณะที่คณะราษฎรฝ่ายทหารเรือเนี่ยได้นำกำลังปิดล้อมทางแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ทางด้านหลังวังนะครับ ทหารเรืออีกจำนวนหนึ่งก็จึงขึ้นจากท่าเรือมาสมทบครับสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์ในฉลองพระองค์ชุดบรรทมนะครับยังอยู่ในชุดนอนนะฮะก็คือกางเกงแพรจีนและก็เสื้อกุยเฮงนะครับเมื่อทรงเห็นพระประสาทพิทยายุทธจึงมีรับสั่งว่าเอ๊ะอีตาวันแกก็เป็นกบฏกับเขาด้วยหรือ วันนี้ก็หมายถึงพระประสาทพิทยายุทธนั่นเองครับ จากนั้นพระประสาทพิทยายุทธจึงกราบทูลให้ทรงทราบถึงเหตุการณ์ทั้งหลายที่ทำไปเพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองครับไม่ได้หวังจะมุ่งประทุษร้ายพระองค์แต่จะขอเชิญพระองค์ไปยังพระที่นั่งอนันตสมาคมเพื่อเป็นหลักประกันความปลอดภัยของคณะราษฎรครับแต่อย่างไรก็ตามสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์ก็มิทรงยินยอมนะครับพระประสาทพิทยายุทธจึงกราบทูลเชิญให้ออกมาเจรจากันที่สนามหญ้าหน้าพระตำหนักครับซึ่งพระองค์ก็ทรงยินยอมแต่กระนั้นพระองค์ก็ยังทรงยืนกรานที่จะไม่เสด็จไปตามคำกราบทูลเชิญครับและก็ทรงไม่ยินยอมฟังเหตุผลใดๆครับ ทันใดนั้นเองครับพระยาอธิกรณ์ประกาศกระชากปืนโค้9 มิลลิเมตรออกมานะครับหมายจะสังหารพระประสาทพิทยายุทธครับแต่ทหารฝ่ายคณะราษฎรก็คือร้อยเอกหลวงนิเทศกลกิจเห็นเข้าครับจึงขัดขวางได้ทันครับทหารของคณะราษฎรก็คุมตัวและก็ยึดอาวุธของพระยาอธิกรณ์ประกาศไว้สำเร็จครับการเจรจาก็ยังไม่ยุติครับจนเวลาล่วงเลยไปนานมากสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ก็ทรงบ่ายเบี่ยงโดยทรงอ้างว่าจะขอเวลาไปเปลี่ยนฉลองพระองค์เสียก่อนครับ แต่พระประสาทพิทยายุทธไม่ยินยอมครับเนื่องจากเกรงกลัวว่าสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์เนี่ยจะกลับพระทัยและก็รับสั่งให้ฝ่ายอารักขาของพระองค์นำปืนกลหลายกระบอกที่มีข่าวลือว่าทรงเตรียมการไว้รับมือการก่อกบฏนะครับมาต่อสู้ครับซึ่งอาจทำให้เกิดเหตุการณ์นองเลือดขึ้นนะครับ ในช่วงเวลาที่เจรจาต่อรองนั้นอยู่เองครับร้อยโทขุนเรืองวีรยุทธ์ครับซึ่งเป็นทหารหนุ่มฝ่ายคณะราษฎรก็ดันเลือดร้อนขึ้นหรืออย่างไรไม่ทราบได้นะครับเห็นว่าเวลาล่วงเลยไปนานมากโขแล้วจึงยกปืนกลขึ้นเตรียมยิงแล้วก็หันไปทางสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์พร้อมกับร้องออกมาว่าไม่ได้คือไม่อนุญาตให้พระองค์ท่านไปเปลี่ยนฉลองพระองค์นะครับ สมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์จึงหันพระวรกายไปทางปากปืนกลครับยืดพระอุระคือยืดอกอย่างท้าทายนะครับแล้วก็มีพระสุรเสียงดังรับสั่งกึกก้องเลยล่ะครับว่าเอายิงยิงสิยิง หลวงนิเทศกลกิจจึงรีบระงับห้ามปรามทหารหนุ่มผู้นั้นเมื่อสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ทรงเห็นว่าต่อรองไม่สำเร็จจึงทรงยินยอมเสด็จไปที่พระที่นั่งอนันตสมาคมแต่โดยดีครับพร้อมด้วยหม่อมเจ้าประสงค์สมบริพัตรพระชายาครับ เมื่อเสด็จถึงพระที่นั่งอนันตสมาคมแล้วเนี่ย สมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์เนี่ยได้พบกับพระยาพหลพลพยุหเสนานะครับทรงมีรับสั่งว่าตาพจน์ พจน์นี่ก็หมายถึงพระยาพหลนะครับตาพจน์ก็เอากับเขาเหมือนกันหรือนี่ ครั้นเสด็จผ่านร้อยเอกหลวงรณสิทธิพิชัยหรือว่าเจือการจนินทุนะครับ ก็ทรงมีรับสั่งว่าตาเจืออ้อแกด้วยหรือนี่ ซึ่งบุคคลเหล่านี้ล้วนแต่เป็นคนที่พระองค์ไม่ทรงคาดคิดมาก่อนเลยครับว่าจะกระทำการนี้นะครับ รวมไปถึงพระยาทรงสุรเดชซึ่งเป็นทหารคนโปรดของสมเด็จเลยนะครับเคยรับสั่งว่าจะขอตัวไปเป็นนายทหารประจำพระองค์เลยทีเดียวแต่ปรากฏว่าพระยาทรงสุรเดชเนี่ยไม่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านเลยครับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์จนกระทั่งพระองค์สิ้นพระชนม์เลยนะครับเหตุผลนะเพราะว่าพระยาทรงสุรเดชเคยกล่าวกับคุณหญิงของท่านด้วยเหตุผลที่ไม่ไปเข้าเฝ้าว่าไม่ได้เดี๋ยวท่านจะด่าเอาก็เรียกว่ารู้ละครับว่ารู้ตัวว่าเป็นคนโปรดของท่าน นอกจากสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ที่เป็นพระบรมวงศานุวงศ์ผู้ใหญ่นะครับที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันแล้วเนี่ยยังมีเจ้านายพระองค์อื่นๆและก็บุคคลสำคัญในรัฐบาลอีกนะครับเช่นสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับ อภิรัฐมนตรี แล้วก็มีสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับซึ่งเป็นอภิรัฐมนตรีเช่นกันนะครับแล้วก็มีพลตรีหม่อมเจ้านินประพัฒน์เกษมศรีเป็นเจ้ากรมยุทธศึกษาทหารบกนะครับพลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถซึ่งเป็นผู้ช่วยเสนาธิการทหารบกฝ่ายยุทธการนะครับแล้วก็พลโทพระยาศรีหราชเดโชชัยนะครับหรือนายสวัสดิ์บุญนาคเสนาธิการทหารบกนะครับ เมื่อคณะราษฎรได้ตัวประกันคนสำคัญมาไว้ในมือหมดแล้วเนี่ยจึงได้ออกประกาศนะครับว่าด้วยบัดนี้คณะราษฎรได้จับพระบรมวงศานุวงศ์มาไว้เป็นประกันแล้วถ้าผู้ใดขัดขวางคณะราษฎรผู้นั้นจะต้องถูกลงโทษและพระบรมวงศานุวงศ์จะต้องถูกทำร้ายด้วยนี่เป็นคำขู่ของคณะราษฎรนะครับเรื่องวุ่นวายตอนนั้นก็มีมากมายทีเดียวนะครับในช่วงวันเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงการปกครองเอาไว้ผมมีโอกาสจะมาเล่าเรื่องนี้ละเอียดละเอียดอีกทีนะครับมีหลายแง่มุมที่น่าสนใจมากเลยครับ แต่หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อ 2475 เนี่ยกรมพระนครสวรรค์วรพินิตก็ได้เสด็จจากประเทศไทยครับเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2475 โดยขบวนรถไฟพิเศษนะครับไปยังปีนังหลังจากนั้นก็ได้นั่งเรือต่อไปยังสิงคโปร์และอินโดนีเซียครับตอนนั้นมีข่าวลือมากมายว่าพระองค์จะเสด็จไปยุโรปนะครับแต่ในที่สุดหนังสือพิมพ์เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2475 เนี่ยก็ลงข่าวว่ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตและครอบครัวพำนักถาวรอยู่ที่เมืองบันดุงประเทศอินโดนีเซียนะครับ หลังจากนั้นหนังสือพิมพ์ The Locomotive นะครับฉบับวันที่ 22 พฤศจิกายน 2475 ก็รายงานข่าวว่าเจ้าชายบริพัตรได้ขึ้นทะเบียนเป็นชาวบันดุงพร้อมด้วยพระธิดา 5 พระองค์และชาวสยามอีก 9 คนครับ ที่ประทับของกรมพระนครสวรรค์วรพินิตเนี่ยประกอบไปด้วยอาคาร 3 หลังนะครับได้แก่พระตำหนักประเสบันนะครับดาหาปาตีและก็ปัญจาเรกันครับสื่ออินโดนีเซียเรียกพระองค์ท่านว่าปาแงรันบริพัตรซึ่งแปลตรงตัวว่าเจ้าชายบริพัตรครับชีวิตของกรมพระนครสวรรค์วรพินิตหลังจากกลายเป็นประชากรของบันดุงเนี่ยได้ถูกเล่าในบทความที่ตีพิมพ์ในนิตยสารที่ชื่อโมยบันดุงนะครับฉบับวันที่ 2 สิงหาคม 2480 นะครับ โดยรายงานว่ากรมพระนครสวรรค์วรพินิตเนี่ยไม่เคยทรงเสียพระทัยที่เลือกบันดุงเป็นที่ประทับครับพระตำหนักของพระองค์เป็นที่รู้จักไปทั่วและมีผู้มาเยือนทั้งจากในและก็ต่างประเทศครับพระตำหนักของพระองค์เนี่ยถูกออกแบบโดยสถาปนิกชาวดัตช์ที่ชื่อว่าเซฮาลุงเทนนะครับผู้ช่วยของอาจารย์ที่สอนอยู่ที่ ITB ในขณะนั้นครับกรมพระนครสวรรค์วรพินิตได้เป็นสมาชิกองค์กรชาวเมืองบันดุงนะครับที่ชื่อบันดุงฟอรัลนะครับและพระองค์ยังเป็นผู้อ่านที่เหนียวแน่นของนิตยสารโมยบันดุงนะครับ กรมพระนครสวรรค์มีส่วนร่วมในกิจกรรมหลายอย่างของเมืองบันดุงนะครับผ่านองค์กรบันดุงฟอรัลเช่นการสร้างถนนไปยังปล่องภูเขาไฟบาปันดายันนะครับและก็การสร้างเมรุที่บันดุงครับเมื่อทรงเสด็จไปประทับที่บันดุงเกาะชวาเนี่ยพระองค์ก็ไม่ได้ละเลยความฝักใฝ่ในการดนตรีครับเพราะณพระตำหนักที่ประทับใหม่เนี่ยสิ่งมีค่าที่ทรงนำไปและโปรดให้ส่งตามไปก็คือเครื่องดนตรีครับทั้งไทยและก็สากลและก็ทรงใช้เวลาส่วนใหญ่ประทับทรงดนตรีเหล่านั้นครับตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันยุคนเนี่ยเสด็จไปเฝ้าเยี่ยมพระองค์นะครับทรงเล่าถึงอาการขณะทรงดนตรีเอาไว้ว่าทูลกระหม่อมลุงกำลังประทับทรงฆ้องวงอยู่ที่ติดตานี้ก็เพราะได้เห็นสีพระพักตร์หรือจะให้อธิบายให้เห็นชัดก็ต้องใช้ภาษาฝรั่งว่า expression บนพระพักตร์เท่านั้น ทำให้รู้สึกซึ้งใจเป็นลักษณะหน้าคนที่กำลังสุขสบายและเพลิดเพลินแสดงว่าลุงของข้าพเจ้ามีความสุข ครั้งทรงมีพระชันษาครบ 60 เมื่อ 2484 พระโอรสธิดาก็ถวายของขวัญวันประสูติด้วยการรวบรวมเงินจ่ายเป็นค่าเดินทางให้นักดนตรีเก่าจากวังบางขุนพรหมจำนวน 5 คนนะครับโดยสารเรือจากกรุงเทพมายังชวาครับเล่ากันว่าครั้งนั้นทรงพระเกษมสำราญเป็นที่สุดครับ ทรงดนตรีตั้งแต่เช้าจนค่ำตลอดระยะเวลา 3 เดือนที่นักดนตรีชุดนี้อยู่ในบันดุงนะครับ ความสุขดังที่ว่านี้ปรากฏชัดเจนในพระดำรัสซึ่งตรัสในเวลานั้นนะครับว่าเล่นดนตรีสนุกจริงๆอดอยากมานานแล้วไม่ได้เล่นพิณพาทย์ถึงใจอย่างนี้มานานแล้วและคงจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เมืองบันดุงเนี่ยพระองค์ได้พบกับเซลิกนะครับซึ่งเป็นนักแต่งเพลงจากเนเธอร์แลนด์และเจ้าของสำนักพิมพ์และร้านเครื่องดนตรีที่ชื่อว่ามาตาตานีนะครับครั้งนั้นเนี่ยพระองค์ได้พบกับเซลิกเป็นครั้งที่2นะครับเพราะว่าครั้งแรกที่ทั้งสองได้พบกันเนี่ยก็คือคราวที่กรมพระนครสวรรค์วรพินิตได้ตามเสด็จพระราชบิดาคือรัชกาลที่5ไปที่เมืองสุรากาตานะครับหรือว่าเมืองไซโลในปัจจุบันความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองนี้แน่นแฟ้นมากครับถึงขนาดที่เซลิกเนี่ยตั้งชื่อบุตรชายคนแรกของเขาว่าพอลบริพัตรครับ กรมพระนครสวรรค์วรพินิตมักจะเชิญเซลิกไปร่วมรับประทานอาหารนะครับที่พระตำหนักของพระองค์ซึ่งในหลายครั้งพระองค์ก็ได้ทรงร่วมเล่นเครื่องดนตรีด้วยกันครับ และในวันที่ 17 มกราคม 2487 นะครับ กรมพระนครสวรรค์วรพินิตก็ทรงสิ้นพระชนม์ด้วยพระโรคไตและก็โรคพระหทัยครับก็คือทั้งโรคไตและโรคหัวใจนั่นเองนะครับ ซึ่งในช่วงนั้นเป็นสงครามโลกครั้งที่2ครับทำให้พระศพของพระองค์เนี่ยถูกฝังที่บันดุงเอาไว้ก่อนนะครับต่อมาในเดือนกันยายน 2491 หลังจากสงครามโลกครั้งที่2ได้สิ้นสุดลงเนี่ยจึงได้มีการนำพระศพกลับมาประเทศไทยครับในโอกาสดังกล่าวเนี่ยหลังการสิ้นพระชนม์ของกรมพระนครสวรรค์วรพินิตและสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยครอบครัวของพระองค์ที่ยังเหลือก็ได้เสด็จเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยครับ บางทีในบางมุมฟังดูแล้วก็น่าเศร้าจริงๆนะครับสมเด็จเจ้าฟ้าพระองค์หนึ่งซึ่งมีคุณูปการต่อชาติบ้านเมืองในยุคสมัยหนึ่งเนี่ยทรงต้องลี้ภัยเพื่อไปอยู่ในที่ที่ไม่ใช่บ้านเกิดแล้วก็ทรงสิ้นพระชนม์ที่นั่นนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ฟังคนติดเล่ามาถึงช่วงสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องทางต่างๆของคนติดเล่านะครับทั้งใน Facebook Fanpage คนติดเล่า YouTube Channel คนติดเล่า Podcast และก็ทาง TikTok ของคนติดเล่าด้วยนะครับวันนี้ผมปิงปองลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ